คันธชัยสวัสดีครับผม สวัสดีนะครับผมนะพบเจอกับคันธชัยอีกแล้วนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็มาทักทายพี่ทักทายน้องเหมือนเดิมนะครับผมนะเป็นประจำนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาทักทายพี่ทักทายน้องนะครับผมนะกับเมนูต้มนะครับผมนะที่เห็นอยู่ในถาดนี้นะครับผมนะคือปลาทับทิมนะครับผมปลาทับทิมต้มใส่ ใบกะเพรานะครับผมนะท่านไหนเคยทานไหมครับผมนะสำหรับผมแล้ว อร่อยนะครับผมนะ แซ่บมาก บอกได้คำเดียวเลย ลองดูนะครับผมนะลองดูนะสำหรับ ปลาทับทิมต้มใส่ใบกะเพรานะครับผม สำหรับท่านไหนที่ ยังไม่เคยลองนะครับผมนะผมบอกให้เลยว่าอยากให้ลองนะครับผม อร่อยนะอร่อยอร่อย นี่ ร้อน <laughs> แซ่บมาก หอมใบกะเพรา ไม่ได้เอาเช็ดชู่มาด้วย <laughs> ลืม เนื้อหวานมากนะครับผมนะ ซื้อมาสดๆจากตลาดเลย ข้าวเหนียวก็ติดมือเอ้า เนื้อแน่นมากเลยนะ เนื้อแน่นมาก อิ่ม อิ่มแล้วเนี่ย เนื้อเขาแน่นครับผมนะ ข้าวติดมือแล้ว <laughs> อิ่ม อร่อยแซ่บนะครับผมนะเพราะบรรยากาศ น้ำท่วม <laughs> ไปไหนไม่ได้นะครับผมนะ ไม่มีที่ทำเลย ทำเลวันนี้ก็อยู่หน้ากระไดบ้านเลยนะครับผมนะไม่ต้องไปหาวิวที่ไหนเลย <laughs> พูดเอาตรงๆเลยนะครับผมนะช่วงนี้ชาวอยุธยานะครับผมนะ หลายๆอำเภอนะครับผมนะกำลังรับน้ำจากเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมนะช่วงนี้นะ ก็สู้ๆกันนะครับผมนะด้วยช่วยดูแลสุขภาพนะครับผมนะสำหรับผู้สูงอายุกันด้วยนะครับผมนะ สำหรับท่านไหนที่ ไปมาไม่ค่อยสะดวกนะครับผมนะก็รอลูกหลานนะครับผมนะหรือว่าหน่วยอพยพนะครับผมนะมาช่วยนะครับผม อย่าอพยพเองนะครับผมนะอันตรายนะครับผมนะสำหรับหน้าน้ำแบบนี้นะครับผมนะเรื่องฟืนเรื่องไฟก็ระมัดระวังกันให้ดีๆนะครับผมนะ ยังไงวันนี้ก็กันทชัยก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมนะขอขอบคุณทุกสถานที่นะครับผมนะที่สามารถรับชมได้นะครับผม อย่าลืมมากับข้าวกับปลานะครับผมนะมานั่งทำด้วยกันนะครับผมนะสนุกสนานในฮากันนะครับผมนะพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับผมนะหาเรื่องราว สนุกสนานมาคุยกันนะครับผมนะพูดคุยกันกินข้าวปานทานข้าวกันนะครับผมนะสนุกสนาน ได้ความรู้ที่เราจะเอามาแลกเปลี่ยนกันได้ด้วยนะครับผมนะเพราะว่าแต่ละท่านชีวิตของแต่ละท่านคงจะเดินทางมาไม่เหมือนกันอย่างแน่นอนนะครับผมนะประสบการณ์ชีวิต ความทุกข์ความสุขนะครับผมนะเอามาแบ่งปันกันแชร์กันนะครับผมนะช่วยกันแก้ปัญหาไปในตัวด้วยนะครับผมสำหรับ คันชัยวันนี้นะครับผมนะก็ขอขอบคุณนะครับผมนะขอล่ำลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมนะแล้วก็คลิปต่อๆไปของคันชัยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ขอล่ำลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ